ขออนุญาตญาติธรรมนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราก็เกินกำหนดการมาพอสมควรนะครับ พอดีเราจะถามสดเนี่ยขออนุญาตหยุดไว้ตรงนี้ก่อน ขออนุญาตถามทางกระดาษด้วยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่ไม่กล้าถามสดก็เขียนทางกระดาษมา ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามครับอาจารย์ครับ ถามว่าการจัดงานศพตามแบบพุทธวจนะทำอย่างไรครับผม
ก็มีให้ทำดูเป็นตัวอย่างเยอะแยะเลยลองไปดู YouTube เก่าๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ยปี2ปีนี้ก็ทำกันเยอะแยะก็คือหลักๆเนี่ยพระองค์บอกว่า เวลาคนมาประชุมกันเนี่ยพระองค์ให้ทำกิจ2อย่างคือ1นั่งนิ่งอย่างอริยะ2กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว ดังนั้น เวลาคนตายแล้ว ญาติรู้ครบหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ครบก็รอแจ้งญาติให้ครบนะ ระหว่างครบเนี่ยญาติอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดก็รอ2วัน3วันญาติครบ รับทราบระหว่างนั้นญาติมานั่งทำอะไรนั่งฟังธรรมไปสินั่งสมาธิสาธยายปฏิจจสมุปบาท ให้ญาติได้สดับในคำตถาคตถูกต้องไหม แล้วสมมุติว่าถ้าญาติเราได้อานิสงส์จากการฟังสุตตะผิวพรรณผ่องใส เราควรจะสรรเสริญพระองค์ไหมควรจะสรรเสริญเราก็ นำบทสรรเสริญพระผู้มีพระภาคมาสรรเสริญ เราก็นำภคุณสูตรมา สาธยาย ให้คนได้ทราบเราก็เอาปฏิจจสมุปบาทมาสาธยายให้คนได้ทราบ นำพระสูตรที่เป็นหลักๆเด่นๆสำคัญสำคัญ แล้วก็บอกครั้งเนี้ยก็เพื่อสรรเสริญพระคุณของพระผู้มีพระภาค ต้องการให้คนได้สดับในคำของพระศาสดาแท้ๆนะ สองพาเขานั่งสมาธิ นั่งนิ่งอย่างอริยะกล่าวธรรม สองอย่างแค่นี้ไม่มีอะไรละ เสร็จแล้วศพจะจัดการอย่างไรในครั้งพุทธกาลใช้การเผา นะ ใช้การเผา เผาเสร็จแล้ว กระดูกที่เถ้าเหลือจะทำยังไงทำยังไงก็ได้ตามสะดวกนะ ลอยไปในกระแสลมอันพัดจัด ลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก นะ ในครั้งพุทธกาลก็โปรยขี้เถ้าไปในกระแสลมหรือกระแสน้ำ ดังนั้นอยากจะไป ลอยอังคารที่เราเรียกก็ตามสะดวกนะ ถ้าเราคิดว่าการได้มารวมกันในครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ให้ได้ธรรมะนะระหว่างที่ไปลอยอังคารเราก็เอาพระสูตรมาอ่านนะพาคนให้มีธรรมะให้ได้เห็นสัจธรรมความเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม ทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ให้คนที่มาเนี่ยได้ประโยชน์นั่นแหละมันคือความถูกต้องเข้าใจไหมแต่นั้นมันไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์แบบ เป็นพิธีการเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพิธีกรรมอีกนะ เราก็เอาหลัก ของพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นี่แหละมาเป็นหลักเกณฑ์นะดังนั้นพิธีอาจจะไม่เหมือนกันบ้างล้ำเหลื่อมกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร นะคือหนึ่ง ได้นั่งนิ่งอย่างอริยะ ทำสมาธิ5นาที10นาทีแล้วแต่สบายๆ 2-3 นาทีก็ได้ที่พระองค์ขอก็แค่รัดนิ้วมือนิ้วมืองอเข้ามาก็สั้นไม่กี่วินาทีเองนะ อันที่สองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวชวนกันสาธยายปฏิจจสมุปบาทกล่าวธรรมะของพระศาสดา เปิดซีดีให้เขาฟังที่เป็นพุทธวจนะนะสำเร็จประโยชน์ละ นะแล้วก็เผา แค่นั้นเองเนาะ
ขอกราบขอบพระคุณครับ